สวัสดีค่ะ เช้าเช้า ของวันที่ 9 กับ cosmelan นี่ก็ลอก ค่อยๆลอก เยอะอยู่ เมื่อวานนี้คันยิบยิบ คัน หนัก ก็พยายามที่จะไม่เกามัน พยายามที่จะ แต่ก็มีบ้างอะเพราะว่ามันคันยิบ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 แล้วก็มีแบบ เอา เล็บกดลงไปหน่อย เพราะมันคันจริงๆ ก็ วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาก็เยอะ ถามว่าแสบหน้าไหมไม่ได้แสบขนาดนั้นนะ ไม่แสบอะ คือพยายามที่จะ เวลาทาก็คือเว้นช่วงนี้ นี่ มุมปากตาอะไรเงี้ยเราก็เว้นไว้อยู่แล้ว คือ ต่อให้เราไม่ได้ทา cosmelan ใกล้มันอะ พวกเนี้ย สุดท้ายแล้วอะพอเวลาเราลงพวก ครีมบำรุง Recovery เนี่ย บางทีอะมันไปโดน มันก็ไปผสมกันอยู่ดี แล้วมันก็ ไปด้วยกันหมดเลยเงี้ย มันก็จะไปโดนนั่นแหละ มันก็จะแสบ แตกอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คือพยายามทา อะไรป้องกันไว้ก็ได้ ถ้าไม่มี ปกติแล้วคนส่วนใหญ่เขาจะทาวาสลีน ถ้าไม่มีวาสลีนก็ใช้เป็นนีเวียทา ลิปสติกเนี่ย ที่ไม่มีสีนะ เป็นลิปพอม แล้วก็ทา ทา ทาให้หมด ป้องกันเอาไว้ แล้วก็อย่าไปโดนมัน คืออย่าไปทาโดนมันเด็ดขาดอะ ว่าจะลงครีมบำรุงก็อย่าไปโดนมัน ไม่งั้นมันก็จะแสบ แล้วเวลาที่ล้างหน้ารู้ว่าหนังมันหลุดมาแหละ แต่ก็คืออย่าพยายามไปถูให้แบบมันออก ทั้งๆที่ เฮ้ยมันต้องรอเวลา แต่เราก็ไปแบบไปถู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 จนมันลอก ซึ่งมันไม่ได้ลอกของมันเองไง มันก็จะแสบหนัก เวลาที่เราลง cosmelan มันก็จะแสบมาก เพราะฉะนั้นเราก็ อย่าไปคะยั้นคะยอมันอะเอาให้มันแบบ มันลอกก็ลอกไม่ลอกก็รอเพราะมันมีเวลาตั้ง2 เดือนนะในการที่มันจะลอกมันลอกไม่หมดภายในเดือนแรกก็ไม่เป็นไร รอ ก็ อ่ะให้เห็น ใกล้ๆ เยอะ อยู่ ก็ลอกเนี่ยให้มันลอกทุกวันน่ะดีแล้ว ก็เดี๋ยวจะไป อาบน้ำล้างหน้า ชงกาแฟ โอ้ย มันดูดิตื่นเช้าขึ้นมาก็จะเห็นคลิปหาวตลอด ก็ต้องขอโทษด้วย พอตื่นขึ้นมาเราก็อยากรู้ว่า มันเป็นยังไงสภาพอะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวค่อย อัปเดตใหม่ จ้ะ